โอนเงินเข้าใน G-Wallet ผิดนะครับ จะโอนร้อยหนึ่ง แต่ศูนย์เกินมาหนึ่งตัว จะทำยังไงครับ มีหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> อาจจะมีก็ได้นะครับ หรือว่านะครับมี ตังใน G-Wallet อยู่ห้าร้อยนะครับ แต่ในกระเป๋ากางเกงไม่มีสักบาทนะครับ จะกินข้าวทำยังไงล่ะครับทีนี้ พื้นที่ตรงนั้นไม่มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซะด้วย วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ นั่นก็คือ วิธีโอนเงินออกจาก G-Wallet มาเข้าในบัญชีธนาคารของเราเพื่อเราจะได้ถอนออกมาใช้ได้นะครับ ในกรณีที่เราจำเป็นนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าที่เป๋าตังของเราเลยนะครับ ใครที่ตั้งให้กดรหัสพินก็กดรหัสพินนะครับ ส่วนของผมให้สแกนลายนิ้วมือนะครับ สแกนลายนิ้วมือเข้ามาปุ๊บก็ไปที่ G-Wallet นะครับ ตอนนี้ตังใน G-Wallet ของผมมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทถ้วนนะครับ ผมจะโอนออกมาสัก หนึ่งร้อยนะครับ เพื่อจะถอนออกนะครับ จริงๆโอนกี่บาทก็ได้นะครับหนึ่งบาทก็ได้นะครับ ผมโอนผมลองโอนดูแล้วนะครับ แต่เราจะโอนออกมาเพื่อ จะถอนออกมาใช้เป็นเงินสดนะครับ เราก็ต้องโอน หนึ่งร้อยขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าการถอนเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม จะถอนได้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ เขาไม่มีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบนะครับ เขามีแต่แบงค์ร้อยนะครับขั้นต่ำ ข้างล่างเลยครับ มันจะมีเมนูให้โอนเงินนะครับ ตรงนี้ครับ เราเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีธนาคารให้เลือกนะครับ ว่าเราจะโอนออกมาธนาคารไหนนะครับ เรามีบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารไหน หรือเราจะ ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอปธนาคารก็มีให้เลือกนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะ โอนเงินผ่านธนาคาร กสิกรไทยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้ใส่ เลขที่บัญชีธนาคารนะครับอ่าเดี๋ยวผมใส่เลขที่ธนาคาร แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ทัดไปนะครับ นะตรงนี้จะขึ้นมาให้ใส่จำนวนเงินนะครับนะผมจะโอนออกหนึ่งร้อยบาท ยืนยันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ชื่อถูกต้องนะครับ แล้วก็ยืนยันเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะให้ใส่รหัสพินนะครับ รหัสพินคือรหัส รหัสพินของแอปเป๋าตังนะครับ ที่เราใช้นิ้วมือสแกนเข้าตอนแรกนะครับ แต่ถ้าเป็นการโอนเงินเราต้อง ใส่รหัสพินนะครับ เดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึกรูปภาพด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับ ว่ายอดเงินเราจะเหลือ สี่สิบ บาทนะครับ เมื่อกี้มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบ บาท แค่นี้แหละครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการโอนเงินออกจาก G-Wallet นะครับ ส่วนการโอนเงินเข้าใน gwallet ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูได้นะครับ อยู่ข้างบนนี้ครับ มันจะมีลิงก์อยู่นะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ